ยำขนมจีนครับ ยำขนมจีนกุ้งสดครับ กราบสวัสดีนะครับคลิปนี้มากินยำขนมจีนน้ำกันครับ ยำขนมจีนกุ้งสดนี่กุ้งตัวใหญ่ครับ ครับ ผักก็มีผัก ชะอม ผักเกษตร แล้วก็นี่ จะว่าอย่างเนาะ โมเมนต์เกาเหลาลูกชิ้นเนี่ยนะ ไอ้สตอดอง สตอดองครับนี่ที่จริงเขากินเขาแกะก็เนาะแกะเปียกมันกัน แกะเปียกอันนี้มันออก แต่ผมไม่ต้องครับ นำเลยผม ครับ คนที่บ่มักกินสตออย่าไปกินนะครับ บอกเลยสตอดองเนี่ย กินแห้งมาก แห้งก็กินสตอที่บ่ดองอีก ยอด บ่รู้บ้านเขาจะมีขายบ่รู้นะสตอดอง เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะดองไว้กิน อันนี้ก็ดองเพื่อนครับแต่เป็นกระเทียมดอง สุดยอด กินนี่บ่ต้องห่วงสตอดอง ปกติบ่ดองกินแห้งเลยนะ ยิ่งมาดองอีกแห้งก็เข้าอีกกิน ครับ ขออนุญาตใช้มือซาวนะครับ ใช้มือซาวเพราะว่ามันจะได้เพื่อความสะใจ ทั้งเสียบทั้งเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งเสียบทั้งแซ่บ พริกผงขวาเองไม่ได้ดำแน่ครับ แต่ความเผ็ดบ่ต้องห่วงเลยพริกผงขวาเอง แซ่บครับ เมนูวันหยุด เผ็ดคักเอลีครับ สุดยอด สุดยอดมาเลยซาร่า ตามด้วยสตอดอง โอ้ย เผ็ดกับเผ็ดพด ยอดผักผมกระทิมอ้อมโต๊ะอยู่ ข้างหน้าแน่ข้างซ้ายแน่ข้างขวาแน่ เผ็ด กินกับสตอดอง เข้ากันขนาดครับ สุดยอด เหม็นปะทะเหม็นเบิ้ง เผ็ดคักเผ็ดแน่ครับ ยันแต่บ่เผ็ด ใส่พริกกลับไปไปท่าน มาครับ อีกจักหน่อย ว่าจะกินให้เบิด ว่าเผ็ดคักอีหลี ผักนี่แพงแพงครับ กำละ25 บาท โอ้ ปกติว่า20 บาทแพงแล้วนะ ตัวแค่ซื้อกำละ20 บาทนะ เมื่อนี้ไปตลาดกำละ25 บาท โอ้โห เข้าใจว่าช่วงว่าเศรษฐกิจมันบ่ดีครับมันก็ขายของบ่ได้ก็เลยต้องขายแพงแน่แต่ก็ต้องเห็นใจคนซื้อนะครับนะ ซื้อผัก25 บาทปลาทูเข่งละ20 บาท ซื้อผักมากินกับป่นปลาทูโอ้มันก็มาคุ้มกันเนาะครับนะ นั่นเองครับ ท้ายนี้ก็ต้องจากไปแล้ว ขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับนะจังพบใหม่คลิปหน้านะครับช่วงนี้กับเขาก็หายากแน่ครับเพราะช่วงโควิดนะครับตลาดข้างบ้าน2ตลาดตลาดวังยวนกับตลาดที่วังกะปิด กับข้าวค่อนข้างที่หายากเนี่ย พออยากซื้อกับข้าวต้องเข้าไปทุ่งสง มันก็อันตรายลำบากเนาะ โควิดไปไสมาไสก็ยาก ก็ต้องกินตามที่มีนะครับ ขอบคุณนะครับที่มาติดตามจนจบคลิป จะพบใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ